สวัสดีค่ะ ห่วย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยคือแหล่แท้
พัฒนานะ
Yes ตอนนี้เรามากดเงินนะคะ จะเอาไปให้อาจารย์นักดนตรี ของพ่อพลวัฒน์500แล้วก็พ่อที่อิหยังธีรภพเหรอ 1,100แม่นบ่ค่ะหรือพ่อรัก 1,100เนี่ย ก็เป็น 1,500บ่ได้เอาให้เพิ่นจักเที่ยเพราะว่า <coughs> มื้อวานนี้มื้อคืนนี้ก็ซ้อมสอดแจ้ง ต่างคนต่างกลับไปนอน แล้วก็ มื้อคืนก่อนไฟดับ ก็บ่ได้เอาให้ค่ะ มื้อนี้ก็เลย ต้องได้ให้แล้วล่ะเพราะว่าหลายมื้อแล้ว <coughs> เฮ็ดเป็นแล้วบ่
ที่เป็นแล้วเด้อ
นางบ่มี ATM หนูก็เลยสอนนางเฮ็ดอั่น กดแบบไม่ใช้เงิน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เอายูทูบเบอร์คือต่ำกันล่ะแม่
ตามแล้วเนาะ แม่ว่าสินอนลูกสาวก็มากวน
แม่ แม่ แม่
แม่ก็ต้องกดนี่
ไปเมียแม่แม่เมีย
ไม่ต้องจับนี่
กดอะไรลูก ถ่ายรูปเหรอหรือว่าไง
ไปค่ะไปเลยพาหนูไปอันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่ถือใหม่ได้ไหมถือไม่ถนัด
เดี๋ยว อ้ายเอาบ่เนี่ย
ไปค่ะ
เอาไหม ไม่เอา แน่ บ่เอา
เขาไปซื้อแล้วมาปะคอยกลับมา
เดี๋ยวให้โอนให้กัน
พวกเธอมาทำอะไร
เอาละ10 บาทนะ
มาซื้อของค่ะ ซื้อแนวกิน
ซื้อแล้วกิน
อันนี้มากดเงินให้อาจารย์นักดนตรี
ไปเขารถไปเดี๋ยว
อ๋อ ไปค่ะตามลูกๆเต้าๆไป ตามเขาไปเลย ขอโทษนะคะ
มีไหม แม่
ฮะ
ก็จะเอา เอามาอันเซ็ตไม่ให้เดียว
เติมพลังบ่
อันนี้
ซื้อแนวเติมพลัง
แม่ อุ้ยไอ้แพ้
อ๋อกินน้ำในโบ
เป็นหยังเนาะบัดนี้เป็นหยังเนาะเพื่อกินน้ำใดบ่ซั่น
มากินอันนี้แต่ไม่มีอันเดียวนะแม่
อ๋อ
กินน้ำกันแต่
อันนี้อร่อยมาก
กินน้ำกันละลูกกินน้ำกัน
ว่าอันนี้ก็คนละอัน
หายดีหรือยัง
หายแล้วตาซอแดงไปแม่
หายละ เออเศร้าแดงละแต่ต้องกินยาต่อเนื่องนะ
บ่
พี่เคยบอกว่าน้องสื่อเลย
ไม่ซื้อ ให้น้องซื้อเลย
เอาโอเค
ไม่กินอะไร
เบิ่งหยังบ่
อันนั้นนะพี่แมนมีหลอดไหม
เบิ่งหยังบ่
ไม่มีจ้ะ ไป เบิ่งขน
โอ้ย ขนมอีกแล้ว
ผักดอง
วัยกำลังกินกำลังนอนพี่น้อง กินไปแล้วก็
อีแบบนี้
มื้อคืนเพิ่นซ้อมสอดแจ้ง วันนี้ก็จะสว่างอีก มื้อคืนสอดแจ้ง มื้อนี้สว่างแม่นบ่
โอ้แม่บ่ไหวแฮง
<laughs> สู้ไม่สู้
เมื่อยแฮงสู้ค่ะ
สู้ เออ ต้องสู้ไหม
โอ้คนอื่นเฮ็ดได้เป็นหยังหนูสิเฮ็ดบ่ได้
เออ
ไม่เอา
แม่คะผู้ใดอยากตื่นก็ต้องกินอันนี้
เขามากินอันนี้เลย
เข้ามาที่นี่ทำไมเข้ามา แต่ว่าเข้ามาอันนี้ นี่บ่เอา
นี่ล่ะพี่น้อง คันตื่นขึ้นมาคันมีเวลาเพิ่นก็สิพากันมาหาซื้อของ คันมื้อใดเพิ่นตื่นสายแหน่เพิ่นก็บ่ได้ซื้อ
อันนี้ก็เหมือนข้าม สำคัญเหมือนข้ามกัน
วันนี้มีสนับสนุนอาจารย์นักดนตรีบ่
แม่นค่ะ อันนี้ของพ่อพลวัต
ของพ่อพลวัต
อันนี้ของพ่อชี้อหย่างแค่นี้ค่ะ
อ๋อ ขอบคุณพ่อพลวัตที่สนับสนุนอาจารย์นักดนตรีค่ะ คุณพ่อเราก็สนับสนุนอยู่ตลอดเลยมาตามที่เราเห็น
แล้วก็ให้น้องฝากมาให้น้อง1,000แล้วก็ให้หนู1,000
ให้น้อง1,000คะแนน
แม่น
อ๋อ อีหลา1,000คะแนน เออ เมื่อวานนี่ไอ้ แม่ชมัยพรมั้งฝากมาให้ค่าหมออีหลา1,000คะแนนอยู่กับพ่อ พ่อติดจอพ่อเฮ็ดงานอยู่สงสัยพ่อว่าในหายอีหลาพ่อพันได้ว่าง
นี่อ่ะแม่สมัยพรตรงนี้กันฟ้า
เดี๋ยวอั่นบ่าวตุ้ยสิจัดการให้เด้อคุณชมัยพร เพราะว่าเมื่อคืนเพิ่นก็รอจอบักเดึกแหมค่ะบัดนี้เพิ่นก็อันนี้มานอนบัดนี้ตอนเช้าได้ฟ้าวลุกขึ้นมาอันนี้จอแต่เช้า
ขอบคุณนะคะแม่
เดี๋ยวมื้อนี้ล่ะเพิ่นเห็นลูกสาวเพิ่นเพิ่นก็เดี๋ยวเพิ่นสิจัดการให้เด้อค่ะ
นี่แหละค่ะเวลาซื้อของอิหยังก็ตามไปไสก็ช่างถ้าคิดเงินน่ะ สิมีคนหนึ่งจ่ายก่อนแล้วก็ทีหลังคนหนึ่งโอนให้ครึ่งหนึ่งก็คือคนละครึ่ง
อืม
ถึงแม้ว่าคนหนึ่งสิเอาหลายเอาน้อยก็ตามก็ต้องครึ่งกัน
หารกันคนละครึ่ง
เพราะว่ากินนำกัน
อ้ายมื้อแลงมาซื้อกุ้งบ่
แม่อยากกินกุ้ง
ไม่มีเวลากินแล้วลูกเอ้ยพวกตัวเองก็สิว่างซ้อม
หนูก็ว่า
รอแฮ่งใกล้สิเปิดวงเท่าใดลูกกับพ่อตุ้ยแฮ่งสิอันนั้นแฮ่งสิคนละเวลากันเลย เดี๋ยวก็เขาเก็บเวทีเขาก็เจ็บจออีก เขาสิไป ย้ายเวทีย้ายอันนี้อีกลูก
อืม
รับถุงไหมคะ
เห็นหน้ากันก็สิเห็นแต่อยู่เทิงเวทีเต้นเขาย่องเขาย่องอยู่พู้นแหล้ว <laughs>
เป็นถุง1 บาทนะ
อย่าลืมมาดูนะคะ 31 สิงหานี้ค่ะ
สมาชิก
อีกแค่4มื้อบ่เกินใจแน่นอนสำหรับผู้ใดที่อยาก
ลูกค้ารบกวนสแกนด้านนี้
พ้อโชว์ใหม่ใหม่แล้วก็เวทีใหม่วงใหม่ แต่ว่าคุณภาพก็คือเกินร้อย
ถ้าใครมาไม่ได้
ซื้อบัตรเข้ากลุ่มปิดค่ะ 129 บาท
อืม รับรองว่าอลังการ
ซื้อเข้ามาเบิ่งอีน้อยน้อยเต้นเด้อ เต้นทุกเพลง
อืม
ที่สุดแล้วค่ะ
เฮ้ยฮักแพงถ้ามันมีสายเข้าอย่างเงี้ยมันจะตัดเสียงเราในโทรศัพท์ไหม
ไม่ค่ะ
ไม่ใช่ไหม
ของหนูบ่ตัด
อ๋อ
รายการเรียบร้อยไหมคะ
มันไม่ใช่เบอร์ไม่คุ้นน่าคอลเซ็นเตอร์ไม่อยากจะรับ
ไม่อยากกินกุ้งนะ
อา
อันนี้ขนมมาบอกว่า เอาไปกินกาแฟ
ได้ค่ะ แม่ล็อกรถ ไอ้มาจับหม่องทางหน้าก่อนเอานี่นี่จับหม่องนี่แตะหม่อง โอเคมันดังติดยังเปิดดิ
เอาคือที่ค่ะ
ไปแม่คนสิเลี้ยงกาแฟแหมพูน
หนูบ่มีเงินเดะ หนูบ่เลี้ยง หนูกินบ่ได้
เอามื้อนี้วันพระแต่
นี่ลูกสาวฟ้าใสสิเลี้ยงกาแฟแม่
โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะคะก็ อย่าลืมมาหากันค่ะ วันที่ 31 สิงหา เปิดวงสาวน้อยลำเพลินโชว์ อย่าลืมมาหาหนูนะคะ
แค่ตัวมาหา
ฝากพ่อพ่อแม่เป็นกำลังใจให้ทีมงานพวกเราด้วยค่ะสาวน้อยลำเพลินโชว์
เอากาแฟเย็นค่ะ
จุ๊บๆ
กาแฟเย็นหนึ่ง
เอามันบ่